สวัสดีครับผม มื้อนี้สิมาเฮ็ดห่อหมกเครื่องในไก่เนาะครับผมก็สูตรนี้ก็ พ่อแม่พาเฮ็ดเนาะครับผมก็ ก็ลองเจ้าของก็มาลองเฮ็ดเบิ่งเนาะครับผมสวัสดีครับ ก็สิมี ข้าวม่าเนาะครับผมข้าวม่าข้าวเหนียวเฮา นับกันข้าวกันเฮาม่าเนาะครับผมแล้วก็มี กระเทียมนิดนึงเนาะครับผมแล้วก็ พริกเนาะครับผมพริกพริกสดบ่มีก็พริกแห้งก็ได้เนาะครับผม ก็ตะไคร้เนาะครับซอยเข้าไปแล้วก็ โขกๆให้เข้ากันเนาะครับผม นี่แหละครับผมโขกแล้วแล้วเนาะครับผมก็สิ เอา เอาลงเลยเนาะครับผมนี่แหละครับเครื่องในไก่ก็ได้ ก็ หล่นไว้แล้วเนาะครับผม ก็สิใส่เลยเนาะครับผม มักอันจางมักเข้มก็เติมเอาเลยเนาะครับผม แล้วแต่มักเด้อครับผม ก็ใส่ข้าวอันมาเข้าไปก็สิเฮ็ดให้ หมกหมกไก่มัน มันแข็งดีเนาะครับผม นะครับผม ก็ยัง ใส่วุ้นเส้นน้ำเนาะครับผม นี่นะครับผม ใส่ลงไปเลยเนาะครับผม ก็สิปรุงปรุงรสตามใจชอบเลยเนาะครับผม ก็สิมีปลาร้าเนาะครับผมมีผงชูรสนี่แหละครับผม ก็ปลาร้าขวดเฮานี่ก็ได้เนาะครับผมใส่ผงชูรส ก็ประมาณนี้แหละครับผมน้ำปลาเนาะครับผม นี่แหละครับใส่เครื่องปรุง ครบเบิดแล้วเนาะครับผมก็เหลืออีกอย่างหนึ่งเนาะครับผมที่เด็ดเนาะครับผมเอามาใส่แล้วก็จะคนได้เนาะครับผม กำลังเด็ดอยู่เนาะครับผม นี่แหละครับผมที่เด็ด ผัก ผักนางตู่เนาะครับผมผักนางตู่ ผักนางตู่ฮะเพิ่นก็อยากกลายกลายพันธุ์แล้วเนาะครับผม <laughs> อยากเป็นผักโหระพาแล้ว บ่เป็นหยังเนาะครับผมหอมคือเก่า นี่แหละครับผมคนแล้วแล้วเนาะครับผม ก็สิออกมาเป็นแบบนี้เนาะครับผมก็สิเอาไปห่อหมกเลยเนาะครับผมบัด ก็มีที่เด็ดคือเก่าเนาะครับผมห่อหมกก็ได้ ไม่ต้องกล้วยก็บ่มีเด้อครับผม ก็ มีใบอันนึงเนาะครับผมทดแทนได้เนาะครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็ อี พี นี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้เด้อครับผม อี พี หน้า เจอกันใหม่เนาะครับผมมี อี พี สองนำเนาะครับผมสวัสดีครับ